สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยว่าหวีเฮาก็เอ่ยถามด้วยความงุนงงว่าขอบคุณทำไมไปไปพยักหน้าแล้วตอบว่าในการต่อสู้แบบโกลาหลในวันนี้ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะได้รับชัยชนะได้ท้ายที่สุดแล้วเรามีเพียงวงแหวนวิญญาณสี่วงไม่ช้าก็เร็วเราคงจะได้รับการโจมตีจากนักเรียนคนอื่นๆทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณพวกเจ้าสองคนที่ทำให้เราชนะได้อย่างง่ายดายทักษะดวงจิตตรวจจับแบ่งปันและทักษะผสานวิญญาณยุทธของเจ้ากับหวังตงได้พิสูจน์แล้วว่ามีบทบาทสำคัญในชัยชนะของเราว่าหวีเฮาก็ตอบอย่างเขินอายว่าศิษย์พี่ใหญ่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอถ้าหากไม่มีพวกท่านเราก็ไม่สามารถผ่านการทดสอบได้เช่นกันสวีซันซือยิ้มและพูดว่าเอาละเอาละพวกเจ้าสองคนพี่น้องไม่ต้องชมกันแล้วเสี่ยววีเฮาเรารอจะด้วยเหตุผลอื่นด้วยเนื่องจากเราได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกสำรองของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เราควรจะทุ่มเททุกอย่างไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ตกอยู่ในความล้าหลังเด็ดขาดในอีกห้าปีเราจะสามารถเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงของแผ่นดินได้ในขณะที่พูดเขาก็แอบมองไปที่เจียงหนานนานที่อยู่ไม่ไกลในตอนนี้นางกำลังก้มมองเท้าของนางอยู่สวิสซันซือมีความสุขมากที่ได้ผ่านการทดสอบกับเจียงนานนานตอนนี้เขาพบข้อแก้ตัวที่ดีที่สุดที่จะอยู่กับนางแล้วสวิสซันซือก็พูดต่อว่าเสี่ยววีเฮาหวังตงเราคุยกันแล้วในตอนที่เจ้าไม่อยู่เนื่องจากเรากำลังจะเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์รุ่นใหม่ดังนั้นเราควรต้องมีการจัดลำดับเช่นเดียวกับเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์รุ่นแรกพวกเจ้าอายุเท่าไหร่ว่าวีเฮาและหวังตงบอกอายุของพวกเขาเป็นปีและเดือนจากนั้นพวกเขาก็จัดลำดับตัวเองตามอายุไปไปเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดรองลงมาคือเฮอเซโถสวิซันซือเจียงนานนานซึ่งอยู่ห่างกันเพียงหนึ่งเดือนเช่นเดียวกับพวกวีเฮาหวังตงและเซียวเซียวเมื่อเรียงกันตามอายุจึงเริ่มจากเป้ยเป้ยเป็นพี่ใหญ่เฮอไซโถสวีซันซือเจียงนานนานเซียวเซียวว่าวีเฮาและคนสุดท้ายคือวังตงซึ่งเป็นน้องเล็กสุดสวีซันซือพูดด้วยรอยยิ้มว่าเมื่อก่อนเราเคยเรียกกันว่าศิษย์พี่แต่จากนี้ไปเราจะถือว่าเราเป็นพี่น้องกันแล้วฮ่าฮ่าฮ่าข้าอยู่อันดับที่สามเช่นเดียวกับบรรพบุรุษถังซานในตอนนั้นเป้ยเป้ยก็กล่าวอย่างไร้อารมณ์ว่าการมีระดับเหมือนกันไม่ได้หมายความว่าจะมีความสามารถที่เหมือนกันไม่มีปัญหาที่เราจะเรียกกันว่าพี่น้องแต่ถ้าหากเจ้าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสำนักถังเจ้าจะต้องเดินตามรอยเท้าของเขาสวีซันซือก็พูดตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าข้าบอกเงื่อนไขของข้าในการเข้าร่วมสำนักถังของเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอในขณะที่เขาพูดเขามองไปที่เจียงนานนานและเม้มริมฝีปากของเขาจู่ๆเฮอไซโทก็พูดอย่างโง่เขลาว่าเป้ยเป้ยเออข้าหมายถึงพี่ใหญ่ข้าสามารถเข้าร่วมสำนักถังของท่านได้หรือไม่เป้ยเป้ยตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนั้นแต่ก็กลับมาสงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วแน่นอนว่าเขามีความสุขมากเนื่องจากว่าเฮอไซโถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสี่และยังเป็นศิษย์สายตรงของอาจารย์ฟ้านหวีในสาขาอาวุธวิญญาณสถานะของเขาสูงกว่าเมื่อเทียบกับเป้ยเป้ยและสวีซันซือในสาขาวิญญาณยุทธและเขาเป็นคนที่จะสามารถเข้าไปในลานด้านในของสาขาอาวุธวิญญาณได้อย่างแน่นอนเป้ยเป้ยก็เอ่ยถามไปว่าไซโถข้าถามได้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงอยากเข้าร่วมสำนักถังของเราแม้ว่าเป้ยเป้ยจะมีความสุขมากแต่ว่าเขาก็ต้องการถามให้แน่ใจเฮอไซโถยิ้มและพูดว่าข้าเห็นว่าวีเฮาเพิ่มองค์ประกอบหลายอย่างของอาวุธลับของสำนักถังในการสร้างอาวุธวิญญาณของเขาและข้าก็ต้องการเรียนรู้พวกมันเช่นกันแม้ว่าข้าจะเป็นวิศวกรวิญญาณแต่ข้าก็ไม่ได้ถูกจำกัดว่าไม่ให้เข้าร่วมสำนักใดๆและยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้ก็ถูกต้องถ้าข้าเข้าร่วมสำนักถังก็เรียกเจ้าว่าพี่ใหญ่คงจะเหมาะสมกว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เป้ยเป้ยจะปฏิเสธได้อย่างไร เขาตอบตกลงทันทียกเว้นสวิสซันซือและเจียงนานนานส่วนที่เหลือของทีมสำรองเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อในตอนนี้พวกเขาทั้งหมดล้วนแต่เป็นศิษย์ของสำนักถังแล้วการที่เหอไซโถเข้าร่วมสำนักถังเป็นเหตุการณ์ที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับสำนักถังซึ่งปัจจุบันมีเพียงห้าคนเท่านั้นแม้ว่าเป้ยเป้ยจะตกลงแต่ทางหยาก็ยังคงเป็นเจ้าสำนักเขาจึงพาทุกคนไปพบกับนางทันทีและก็บอกข่าวดีกับนางแน่นอนว่าทางหยารู้สึกยินดีและเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะเดิมทีนั้นการเสื่อมถอยของสำนักถังเพราะเกิดจากการปรากฏตัวของอาวุธวิญญาณจำนวนมากดังนั้นพวกเขาจึงต้องเริ่มต้นจากอาวุธวิญญาณเช่นกันถ้าหากต้องการกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งศิษย์ที่มีความสามารถโดดเด่นสามารถให้พลังการต่อสู้แก่สำนักถังได้แต่หากพวกเขาต้องการให้สำนักถังกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์เช่นกับในอดีตได้อย่างแท้จริงพวกเขาต้องมีแหล่งรายได้ซึ่งอาวุธวิญญาณไม่เพียงแต่ให้แหล่งรายได้แก่สำนักถังเท่านั้นแต่ยังสามารถยกระดับแก่สำนักถังให้กลับมายิ่งใหญ่บนแผ่นดินได้อีกด้วยการรวมอาวุธวิญญาณกับอาวุธลับสำนักถังนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งแม้ว่าฮั่วหวีเฮาจะเริ่มแสดงความสามารถของเขาในด้านอาวุธวิญญาณแต่ก็มีเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้นในสำนักแต่ในทางกลับกันเหอไซโถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสี่และเขายังเป็นศิษย์สายตรงของอาจารย์ฟั่นหวีด้วยเหตุนี้เมื่อเขาเข้าร่วมสำนักถังความแข็งแกร่งของสำนักถังอาจกล่าวได้ว่าเพิ่มขึ้นอย่างมากนับตั้งแต่สำนักถังเสื่อมถอยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ดำเนินไปในลักษณะที่ค่อนข้างเรียบง่ายพิธีการทางยาจัดขึ้นสำหรับเหอไซโถนั้นค่อนข้างเรียบง่ายไม่ซับซ้อนและทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับงานเลี้ยงฉลองได้เมื่อพิธีสิ้นสุดลงเจียงนานนานและสวีซันซือเขาร่วมงานเฉลิมฉลองด้วยเช่นกันเมื่อทุกคนรับประทานอาหารเสร็จแล้วเหอไซโถก็เรียกว่าหวีเฮาซึ่งกำลังจะกลับไปที่หอพักของเขาว่าน้องชายข้าคุยกับเจ้าหน่อยว่าหวีเฮาก็หยุดเดินแล้วตอบว่าได้สิครับเขามองไปที่เหอไซโถที่สีหน้าดูกังวลด้วยท่าทางที่ประหลาดใจเล็กน้อยหวังตงกล่าวว่าข้าจะกลับไปก่อนเจ้าสองคนคุยกันเถอะหลังจากที่เขาพูดจบเขาก็จากไปว่าหวีเฮาเดินไปหาเหอไซโถแล้วมองดูเขาที่ลังเลเล็กน้อยแล้วถามว่าพี่เหอเกิดอะไรขึ้นกับท่านในเวลานี้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงแล้วและมีดวงดาวที่สว่างไสวที่กระจายอยู่ทั่วท้องฟ้าเหอไซโถมองไปบนท้องฟ้าหลังจากนั้นสีหน้าปกติของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่เคร่งขรึมความว่างเปล่าที่มักปรากฏในดวงตาของเขาก็ค่อยๆหายไปและความชัดเจนที่ว่าหวีเฮาไม่เคยเห็นมาก่อนในดวงตาของเหอไซโถก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในขณะนั้นดูเหมือนว่าเหอไซโถจะกลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงอารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากจนถึงจุดที่ว่าหวีเฮาแทบจะจำเขาไม่ได้เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและว่าหวีเฮาก็พูดออกมาว่าพี่เหอท่านเหอไซโถมองไปที่ว่าหวีเฮาอีกครั้งในตอนนี้ดูเหมือนจะมีอย่างอื่นนอกเหนือจากความลึกซึ้งในดวงตาของเขาเหอไซโถพูดขึ้นว่าหวีเฮาเจ้ารู้ไหมข้าอิจฉาในพรสวรรค์ของเจ้าถ้าข้ามีพรสวรรค์แบบเจ้าข้าจะพยายามฝึกฝนอย่างเต็มที่และข้าจะทำทุกอย่างเท่าที่ข้าทำได้เพื่อให้ได้ทุกอย่างที่สมควรได้รับแต่ว่าข้าทำไม่ได้แม้ว่าข้าจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ข้าก็ยังถูกจำกัดด้วยพรสวรรค์ของตัวเองความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของข้าคือการเทียบเท่ากับอาจารย์แต่ว่าเจ้าแตกต่างออกไปเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่และหนึ่งในนั้นเป็นวิญญาณยุทธขั้นสูงสุดอนาคตของเจ้านั้นไร้ขอบเขตแม้แต่ในสถานที่เช่นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แต่ความสามารถของเจ้าก็ยังส่องประกายเหนือทุกสิ่งเมื่อได้ยินคำพูดของเฮอไซโถเขาก็เอ่ยถามไปว่าพี่ชายท่านกำลังพูดเรื่องอะไรสีหน้าเจ็บปวดปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเฮอไซโถในขณะที่เขาพูดขึ้นว่าเจ้ารู้ไหมในสาขาอาวุธวิญญาณของเราเรามีแผนอยู่เสมอมันถูกเรียกว่าแผนนักรบตัวสกัดผมเมื่อได้ยินเช่นนี้ว่าวีเฮาก็เอ่ยถามอย่างประหลาดใจว่าแผนนักรบตัวสกัดงั้นเหรอเฮอไซโถพยักหน้าแล้วพูดว่า นี่เป็นแผนที่สำคัญที่สุดที่เรามีมันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เราสามารถแข่งขันกับวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้อย่างเท่าเทียมแผนสุดยอดนักรบตัวสกัดหมายถึงการใช้บุคคลเพียงคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ในสนามรบทั้งหมดได้ด้วยตัวเองคนที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้ถูกเรียกว่าสุดยอดนักรบตัวสกัดว่าวีเฮาก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าคนที่จะทำสิ่งนั้นได้ควรเป็นราชธิลานามพรหมยุทธ์ไม่ใช่หรือสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับสาขาอาวุธวิญญาณของเราอย่างไรเหอไซโทส่ายหัวและพูดว่าไม่ใช่ราชธิลานามพรหมยุทธ์อาจสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในสนามรบได้แต่พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในสงครามขนาดใหญ่ได้เพราะว่าศัตรูของเราจะไม่มีผู้เชี่ยวชาญในระดับเดียวกันหรือไงแต่ว่ายอดนักรบมือฉกาจนั้นแตกต่างกันยอดนักรบมือฉกาจคือการสร้างขึ้นมาเพื่อทำสงครามมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ความแข็งแกร่งของบุคคลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังเชี่ยวชาญทางการใช้และการสร้างอาวุธวิญญาณประเภทต่างๆและเก่งในการปกปิดตัวเองหลบหลีกทำลายล้างและมันยังสามารถค้นหาได้อย่างเฉียบขาดศัตรูในสนามรบได้อีกด้วยซึ่งจะสามารถทำลายเป้าหมายหรือให้ความช่วยเหลือได้ยอดนักรบมือฉกาจไม่ใช่ผู้บัญชาการแต่ว่าเป็นนักสู้ที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของการต่อสู้ได้ราชธิลานามพรหมยุทธ์นั้นเป็นเพียงผู้แข็งแกร่งรายบุคคลแต่ว่าการต่อสู้นั้นยังห่างไกลจากพลังที่วางแผนไว้ของยอดนักรบมือฉกาจเดิมทีข้าตั้งใจทำงานนี้อย่างหนักเพื่อเป็นศูนย์กลางของเป้าหมายนี้และอาจารย์ของเราก็วางใจให้ข้าทำตามแผนนี้มาโดยตลอดแต่ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเจ้าปรากฏตัวไม่เพียงแต่เจ้ามีความสามารถมากกว่าข้าแต่เจ้ายังแข็งแกร่งกว่าข้าทั้งในด้านการสร้างอาวุธวิญญาณและความแข็งแกร่งส่วนบุคคลเมื่อวานนี้อาจารย์ของเราบอกข้าว่าข้าจะไม่ได้รับการฝึกฝนเป็นยอดนักรบมือฉกาจอีกต่อไปแต่ข้าจะกลายเป็นนักรบเสริมแทนหากเจ้าเป็นสุดยอดนักรบในอนาคตข้าก็จะเป็นคลังเก็บอาวุธเคลื่อนที่ของเจ้าว่าหวีเฮาพังงะเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขาอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาว่าพี่เหอคือข้าแต่ทว่าเหอไซโทยกมือขึ้นเพื่อไม่ให้เขาพูดต่อแล้วเหอไซโทก็พูดขึ้นมาว่าวีเฮาเจ้าไม่ต้องกังวลฟังข้าให้จบก่อนว่าวีเฮาไม่ต้องการให้สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนับตั้งแต่ที่เขาเริ่มเดินตามรอยของอาจารย์ฟ้านหวีเหอไซโทก็ให้คำแนะนำแก่เขาในแง่ของมุมต่างๆมากมายและได้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัวความเคารพที่ว่าวีเฮามีต่อเหอไซโทนั้นไม่น้อยไปกว่าความเคารพที่เขามีต่อเป้ยเป้ยเลยแต่ว่าเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ขโมยความฝันของศิษย์พี่ของเขาไปดังนั้นจึงทำให้หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดมากนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเคยอาศัยอยู่ในสถานที่หลอกลวงเช่นคฤหาสน์ดยุคพยัคฆ์ขาวที่ว่าวีเฮาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากที่สุดแต่ในที่สุดเขาก็สามารถได้รับทั้งความอบอุ่นและมิตรภาพในโรงเรียนสื่อไลเคอร์และเขาก็รู้สึกประทับใจกับความรู้สึกเหล่านี้มากในตอนนี้ความคิดแรกของเขาคือการเลิกเรียนในสาขาอาวุธวิญญาณเหอไซโทตบไหล่ของฮัววีเฮาและใบหน้าของเขาก็ดูอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดขึ้นว่าวีเฮาเจ้าไม่ต้องกังวลข้าไม่ได้ตั้งใจจะตำหนิเจ้าบางทีถ้าหากว่าเป็นคนอื่นข้าอาจไม่เต็มใจที่จะยอมรับมันข้าอาจจะลุกขึ้นต่อต้านอาจารย์ด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นเจ้าข้าไม่ได้รู้สึกถึงความไม่พอใจเลยเพราะข้ารู้ว่าคนที่จะดำเนินการตามแผนยอดนักรบมือฉกาจคือเจ้าซึ่งข้ารู้สึกมีความสุขมากข้ารู้ว่าข้อบกพร่องของข้าอยู่ตรงไหนไม่ว่าข้าจะพยายามมากแค่ไหนเขาก็ไม่มีทางเป็นยอดนักรบมือฉกาจที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมได้นั่นเป็นข้อบกพร่องโดยกำเนิดในวิญญาณยุทธของข้าข้าเป็นวิญญาจารย์สายอาหารแม้ว่าความสามารถในการช่วยเหลือของวิญญาณยุทธของข้าจะไม่เลวแต่ว่าความสามารถในการต่อสู้ของข้าก็มีจำกัดข้ายังห่างไกลจากวิญญาจารย์สายโจมตีเช่นเจ้าข้าทำทุกอย่างเท่าที่ข้าจะทำได้แล้วแต่ทั้งหมดที่ข้าพึ่งพาได้คืออาวุธวิญญาณเท่านั้นแต่บ่อยครั้งที่ประสิทธิภาพของอาวุธวิญญาณนั้นด้อยกว่าวิญญาณยุทธข้าฝึกฝนหนักมากแล้วแต่ว่าพรสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยการพึ่งพาการฝึกฝนหนักเพียงอย่างเดียวเจ้ายังจำครั้งแรกที่เราพบกันได้ไหมข้าเป็นคนที่เรียบง่ายในโรงเรียนมาโดยตลอดบวกกับชื่อข้าพิเศษเพียงใดทุกคนจึงมักเรียกข้าว่าไซโท ที่แปลว่าหัวผักกาดหรือว่าชื่อเล่นอื่นอย่างเช่นเจ้าดำหรือเจ้ามนุษย์กล้ามโตแต่เจ้าเป็นข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียวครั้งแรกที่เจ้าพบข้าเจ้าเรียกข้าว่าพี่ใหญ่แววตาของเจ้าในตอนนั้นชัดเจนมากและก็จริงใจมากตั้งแต่นั้นมาข้าจึงเห็นได้ว่าเจ้าเป็นน้องชายของข้าและเมื่อเจ้าเริ่มเรียนพรสวรรค์ของเจ้าก็เผยให้เห็นทำให้แม้แต่อาจารย์ที่เข้มงวดของเราก็ยังรู้สึกประหลาดใจได้ข้าเข้าใจความรู้สึกของอาจารย์มีอาจารย์คนไหนบ้างที่ไม่ต้องการให้ลูกศิษย์เก่งกว่าตนเองนอกจากนี้ถ้าหากไม่มีอาจารย์ของเราก็คงไม่มีข้าในวันนี้ดังนั้นศิษย์น้องเจ้าไม่ต้องลำบากใจข้าได้คุยกับอาจารย์แล้วและข้าจะทำทุกอย่างเท่าที่ข้าจะทำได้เพื่อสนับสนุนเจ้าในฐานะยอดนักรบมือฉกาจข้าจะเป็นคลังอาวุธเคลื่อนที่ให้เจ้าน้ำตาของฮั่วหวีเฮาลำไหลออกมาในขณะที่เขาพูดว่าเขาไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆมันไม่ยุติธรรมต่อท่านทำไมข้าไม่เหอไซโถหยุดเขาอีกครั้งเขาพูดขึ้นว่าศิษย์น้องเจ้าอย่าพูดอะไรโง่ๆข้ามีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวในการช่วยเหลือเจ้ามีบางสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นอกจากนี้ข้าเต็มใจจะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่และข้าก็มีความเห็นแก่ตัวเช่นกันข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยข้าได้หลังจากที่เจ้าประสบความสำเร็จในการฝึกฝนในอนาคตของเจ้าข้าอยากให้เจ้าช่วยข้าแน่นอนว่ามันอยู่ภายใต้ความสามารถของเจ้าเท่านั้นว่าหวีเฮาก็พูดขึ้นมาว่าศิษย์พี่ท่านบอกเข้ามาได้เลยร่องรอยของความเจ็บปวดลึกๆปรากฏขึ้นในดวงตาของเหอไซโถในขณะที่เขาพูดขึ้นว่าหวีเฮาข้าจะบอกความจริงแก่เจ้าจริงๆแล้วแม้แต่อาจารย์ฟ้านหวีก็ไม่รู้ว่าข้ามาจากไหนหรือแม้กระทั่งตัวตนที่แท้จริงของข้าเพราะข้าไม่อยากทำให้เขาเดือดร้อนและข้าไม่ต้องการให้เขารู้สึกไม่สบายใจแต่วันนี้ข้าบอกเจ้าไปมากแล้วข้าจะเล่าให้เจ้าฟังทั้งหมดเลยข้าเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจมากเกินไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตอนที่อาจารย์ฟ้านหวีช่วยข้าไว้ในปีนั้นข้ามีอายุเก้าขวบเมื่อเขาเห็นข้าครั้งแรกข้าเต็มไปด้วยเลือดและข้าก็ไร้พลังอย่างสมบูรณ์เมื่อเขาช่วยข้าแล้วเขาก็ถามถึงที่มาของข้าข้าบอกเขาว่าครอบครัวของข้าเป็นพ่อค้าและพวกเขาทั้งหมดถูกโจรฆ่าตายข้าบอกเขาว่าข้าเป็นคนเดียวที่หนีรอดออกมาได้และข้าก็กลายเป็นเด็กกำพร้าไปแล้วที่เขาพูดแบบนั้นก็เพราะว่าข้ากลัวว่าข้าจะลากเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าข้าไม่เคยคาดหวังว่านี่จะกลายเป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของข้าเมื่ออาจารย์พาข้ามาที่โรงเรียนและสอนการเป็นวิศวกรวิญญาณให้ข้าเขาก็ฝึกฝนมันอย่างหนักและค่อยๆเปิดเผยว่าข้ามีพรสวรรค์บางอย่างในการสร้างอาวุธวิญญาณอย่างไรก็ตามข้าซ่อนความเกลียดชังที่ยากจะลืมเลือนไว้ในส่วนลึกของหัวใจเสี่ยววีเฮาข้ามาจากจักรวรรดิสุริยันจันทราสถานที่เดียวที่เจ้าจะพบคนผิวดำเช่นข้าได้ก็คือที่นั่นนอกจากนี้ข้ายังเป็นหนึ่งในราชวงศ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราและเป็นหลานชายขององค์จักรพรรดิในปัจจุบันฮะอะไรนะว่าหวีเฮารู้สึกประหลาดใจอย่างมากกับสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยินเขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าศิษย์พี่ที่ตรงไปตรงมาและเรียบง่ายของเขาจะมีต้นกำเนิดที่น่าทึ่งเช่นนี้เขาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเหอไซโถยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเจ้าแปลกใจใช่ไหมไม่ต้องแปลกใจหรอกที่ข้าเก็บเรื่องนี้ไว้ในส่วนลึกของหัวใจมานานเพราะว่าท่านพ่อของข้าเป็นจักรพรรดิองค์กรของจักรวรรดิสุริยันจันทราอันที่จริงข้ามีพี่สาวเจ็ดคนและแม่ของข้าให้กำเนิดข้าตอนที่พ่อของข้านั้นอายุได้สี่สิบแปดปีแล้วย้อนกลับไปตอนนั้นเมื่อตอนที่ท่านพ่อของข้ายังเป็นองค์รัชทายาทน้องชายของเขาซึ่งคือท่านอาของข้าท่านอามักจะพยายามแย่งชิงบัลลังก์ไปจากท่านพ่อของข้าเสมอแต่ว่าท่านปู่รู้ดีถึงนิสัยที่ชั่วร้ายของท่านอาและรู้ดีว่าถ้าหากมอบบัลลังก์ให้กับเขาก็มีแต่จะสร้างความเสียหายต่อจักรวรรดิอย่างแน่นอนแม้ว่าพรสวรรค์ของท่านอาจะเหนือกว่าท่านพ่อของข้าในทุกด้านแต่ว่าปู่ของข้าก็ยังยืนยันที่จะมอบบัลลังก์ให้กับท่านพ่อของข้าหลังจากที่ท่านพ่อของข้าขึ้นครองบัลลังก์แล้วท่านพ่อของข้าก็ปกครองจักรวรรดิอย่างจริงจังเขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อดูแลราชกิจของแผ่นดินในทุกวันเมื่อเวลาผ่านไปจักรวรรดิของเราก็รุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้การปกครองของเขาข้าราชบริวารส่วนใหญ่ก็จงรักภักดีต่อท่านพ่อแต่พวกเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีตลอดไปเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ